เขาก็บริชั่นนางเอกด้วยเหรอเนี่ย เราหมดโอกาสแล้ว เรื่องสวยงามบุคลิกก็ดีมาก ทำไมถึงมีคนที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ล่ะ หมายเลขที่ 23 เจอหยุนอี้ สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่าน ข้าพเจ้าโจยุนอี้ค่ะ รูปร่างหน้าตาเหมาะสม บุคลิกก็ไม่เลว ลองดูทักษะการแสดงของเธอเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่คุณต้องแสดงคือฉากที่นางเอกรับรู้ความจริง เพื่อเป็นการปกป้องประเทศ องค์หญิงหลิวปลอมตัวเป็นนักเต้นหลิวซานเดินทางไปประเทศต่างๆ เพื่อรวบรวมข่าวกรอง เคเป็นองครักษ์ของนาง เพื่อปกป้องตัวเอง หลิวหญิงกินยาลับเพื่อละทิ้งโลกของตัวเอง และปิดผนึกความทรงจำขององค์หญิง สร้างเอกลักษณ์ของหลิวซานและมีความทรงจำและความรู้สึกอารมณ์อื่น แต่ว่าหลิวซานตกหลุมรักเค และคนที่เครักก็คือหลิวหญิง คนไร้ความปราณี หลิวซานได้รับรู้ความจริงและไปคุยกับเค2 ต่อ 2ฉันพร้อมแล้วล่ะค่ะ งั้นก็เริ่มได้ครับ มองฉันสิเค ในสายตาคุณฉันเป็นใครกันแน่ องค์หญิงหลิวหญิง นักเต้นหลิวซาน ไม่ต้องตอบฉัน ฉันรู้มาแต่ก่อนแล้ว คุณมักจะมองดูคนอื่นผ่านฉัน แต่ฉันกลับจริงจังกับความอ่อนโยนของคุณนะ <laughs> ไม่ต้องประคองฉัน ความอ่อนโยนของคุณล้วนมีต่อหลิวหญิงใช่ไหม หลิวหญิงคือฉัน แต่ฉันกลับไม่ใช่นาง <laughs> ฉันเป็นแค่ความทรงจำที่พังทลาย แต่ไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครสักคน <laughs> เยี่ยมมาก การแสดงของฉันจบลงแล้วล่ะค่ะ การพูดโดนใจผมมาก อารมณ์มันก็เข้าที่ อายุอย่างน้อยแต่ยินยอมฝึกฝนการพูดของบทดีมากครับ ท้ายที่สุดฉันใช้จ่าย100,000 คะแนนเพื่อซื้อทักษะการสนทนาและทักษะการแสดงที่น่าประทับใจ อุปกรณ์ประกอบฉาก2ชิ้นไง โชยุนอี้เป็นนักแสดงที่ดีที่สุดในตอนนี้ เลยแล้วท่านคิดว่าสามารถตัดสินตัวนางเอกได้หรือยังครับ การแสดงของเธอก็ดีเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าขาดอะไรสักอย่าง ยังมีใครอีกไหมครับ ยังมีคนออดิชั่นคนสุดท้ายค่ะ เซี่ยหรัน เอ๊ะ คว้านางเอกละครเรื่องใหม่ของเลยเหลาให้ได้ ได้รับภารกิจที่รับบทบาทใหม่ของเร รางวัลภารกิจ 100,000 คะแนน โทษความล้มเหลว เก็บสุ่มหนึ่งอุปกรณ์ประกอบฉากกลับมา หมายเลข 24 เซี่ยหรัน เดิมทีที่แค่บุคลิกของโจยุนอี้นั้นดีมากแล้ว แต่ไม่ได้คาดหวังว่าผู้หญิงคนนี้จะดียิ่งกว่า พอทั้งสองยืนด้วยกัน ผู้แข่งขันหมายเลข 24 ไม่แพ้โจยุนอี้แม้แต่น้อย แถมยังเปล่งประกายออร่าออกมา เอาชนะเขาได้ ผู้แข่งขันหมายเลข 24 เป็นใครนะ ทำไมรู้สึกแปลกหน้าจัง เสี่ยรันตอนแรกฉันคิดว่าเขาเป็นหยกเจรไนแล้วก็ลองบทบาทของหลิวซานและหลิวหญิง แต่ฉันดูผิดหูผิดตาแล้วก็เป็นแค่ดารากระแสที่ไม่เอาการและยังติดอยู่ที่การค้นหายอดฮิตตลอด เลยเราก็ไม่คิดที่จะให้เสี่ยรันรับบทเป็นนางเอกใช่ไหมไม่นะฉันแพ้ไม่ได้ ในระบบมีวิธีใดบ้างที่จะทำให้เหลยเหล่าเกลียดเสี่ยรันไหม มีวิธีหนึ่งคือแยกความโปรดปรานของเป้าหมายพิชิตเป้าหมายออกมาและแทนที่ด้วยความขยะแขยงของเหลยเหล่าต่อเสี่ยรัน แต่ว่านะหากระดับความโปรดปรานถูกแทนที่ด้วยความขยะแขยงอิทธิพลจะลดลงครึ่งหนึ่ง เรื่องดีๆขนาดนี้ทำไมแกไม่บอกฉันแต่แรกยะ คุณไม่ได้ถามฉันไง อีกอย่างนะคุณจะทำใจได้กับ4คนเหรอ แค่แย่งความโปรดปรานมันกลับมาก็โอเคแล้วนี่ เอาลู่วี่เฟยและกวนเหยาก็แล้วกันยังเข้าสองคนก็ได้ประโยชน์อยู่ดี หาก20คะแนนจากระดับความโปรดปรานของลู่วี่เฟยระดับความชื่นชอบปัจจุบันคือ61คะแนนหาก20คะแนนจากระดับความโปรดปรานของกวนเหยาระดับความชื่นชอบในปัจจุบัน60คะแนนเหลยเหล่าความขยะแขยงที่มีต่อเซี่ยหรันเพิ่มขึ้น20คะแนนและความขยะแขยงในปัจจุบันคือ ที่แท้เลยเหล่าก็เกลียดเซี่ยหรันอยู่แล้วดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้พวกนักเลงคีย์บอร์ดใส่ร้ายเซี่ยหรันที่ห่วยปวดได้ผลแล้ว เลยเหล่าเกลียดดาราที่ชอบติดอยู่ที่การค้นหายอดฮิตที่สุด คุณเซี่ยหรันใช่ไหมครับ หากคุณต้องการสร้างความนิยมเกรงว่าคุณมาผิดที่แล้วล่ะครับ ละครของฉันไม่ต้องการดารากระแสนะครับ เอ๊ะ ทำไมเหลยเหล่าถึงรุนแรงกับเด็กผู้หญิงคนนึงคำพูดของเหลยเหล่าแรงเกินไปหรือเปล่านะถ้าจิตใจของเด็กผู้หญิงคนนี้อ่อนแอไปหน่อยตอนนี้คงร้องไห้ไปแล้ว ขอโทษนะคะฉันไม่รู้ว่าอาจารย์เหลยมีอคติมาจากตรงไหนนะคะ บนอินเทอร์เน็ตมีข่าวลือและใส่ร้ายฉันมากไปแต่การโต้กลับของฉันกลับกลายเป็นความผิด หรือว่าจะโดนใส่ร้ายป้ายสีก็ทำได้แค่ทนกล้ำกลืนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอคะ ขอโทษค่ะฉันจะไม่มีวันทำอย่างนั้นนะคะ มือสะอาดก็ไม่จำเป็นต้องล้างคุณควรใส่ใจเรื่องการแสดงมากกว่าแทนที่จะไปโต้เถียงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การปกป้องศักดิ์ศรีและชื่อเสียงเป็นการโต้เถียงเหรอคะ ทักษะการแสดงและดารากระแสไม่ใช่เข้ากันไม่ได้ คุณยังไม่ได้ดูการแสดงของฉันเลยจะบอกได้ไงคะว่าฉันไม่ได้มาเพื่อการแสดงล่ะคะ เสี่ยวหลันคนนี้เง่ากำลังต่อต้านกับเลยเหล่าตอนนี้เลยเหล่าเกลียดก็มากยิ่งขึ้นแล้วสินะ ช่างจะสูหังใจกล้ายิ่งนะ ก็ได้ฉันจะให้โอกาสคุณคุณมาแสดงละครเรื่องนี้จากที่หลิวซันฝันถึงหลิวหญิง มันยากจริงๆนะคนคนเดียวที่จะเล่นสองบทบาทของหลิวซานและหลิวหญิงในเวลาเดียวกันน่ะแถมยังไม่มีตัวตนอีกฝ่ายคอยช่วยต่อบทให้ เลยเหล่าจงใจทำให้เธอลำบากผู้หญิงคนนี้น่าสงสารจัง แต่ฉันไม่สามารถช่วยเธอได้เลยเลยเหล่าเป็นผู้กำกับก็ใหญ่ที่สุดนะ หลังจากดื่มลือหมงเหินที่เคนำมาให้กิน หลิวซานนอนหลับสนิทอีกครั้ง และเมื่อนางตื่นขึ้น นางกลายเป็นองค์หญิงหลิวหญิงที่โหดเหี้ยม หลิวหญิงถอดผ้าคลุมหน้าออกโดยส่องกระจกเพื่อให้เห็นใบหน้าที่เหมือนกันกับหลิวซานราวกับแกะ แค่จิตใต้สำนึกของหลิวซานถูกปลุกขึ้นในร่างกายของนาง เลยเริ่มมีการโต้ตอบกลับเป็นครั้งแรก ฉันพร้อมแล้วล่ะค่ะ โปรดอนุญาตให้ฉันเริ่มแสดงนะคะ ออร่าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดูเหมือนองค์หญิงตัวจริงเลยแท้ๆเลย สายตาของเธอช่างน่าทึ่งมาก ฉันรู้สึกเครียดมาก เมื่อถูกเธอจ้องมอง เค คุณทำเกินกฎเกณฑ์แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำเพื่องานภารกิจหรือผลอื่นๆก็ตาม จำเอาไว้นะ คุณเป็นแค่องครักษ์ของฉัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้น <laughs> เธอกำลังแสดงเป็นหลิวซานที่จะทีมที่ตกอยู่ในอาการง่วงนอน จิตใต้สำนึกของหลิวซานไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิง เมื่อคืนเนี่ยคุณให้ยาไม่เพียงพอหรือเปล่า เอ๊ะ เค องค์หญิงครับ หากใช้ยาเหล่านี้ในระยะยาวจะทำลายร่างกายของคุณครับ <laughs> ฉันมีทางเลือกอื่นเหรอ ฉันเป็นแค่หุ่นเชิดที่ถูกควบคุมโดยอำนาจ นางกำลังเยาะเย้ยตัวเองในกระจก ฉันอยากสัมผัสความไม่สามารถทำได้ดั่งใจของนางจริงๆ นี่คือการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้ผู้คนเห็นอกเห็นใจอิงกับอารมณ์เหรอ เพื่อนร่วมคณะเต้นรำของหลิวซานถูกปาไปที่หน้าหลิวหญิง หลิวหญิงขอให้เคประหารชีวิตเขาทันที ฉันไม่อนุญาตให้ใครมาทำลายแผนของฉัน เค คุณควรจะรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหม อย่านะ ดูการเปลี่ยนแปลงจากสีหน้าของเธอ ได้แสดงอาการเปลี่ยนจากหลิวหญิงเป็นหลิวซาน และจากหลิวซานเป็นหลิวหญิง ช่างเถอะ หลิวซานไม่อยากให้เขาตายนี่ บอกเรื่องสนุกๆของคุณก็แล้วกันนะ เงยหน้าขึ้นซะ เธอเป็นแค่สายตาแสดงความรู้สึกราวกับว่ามีคนคุกเข่าอยู่ใต้เท้าของเธอจริงๆ การแสดงอย่างธรรมชาติแบบนี้ ฉันไม่เคยเห็นในนักแสดงหนุ่มสาวเช่นนี้มาก่อนเลย เธอไม่ได้แสดง ก็คือคนในละครคนนั้น นางกับฉันเราสองคนเป็นคนเดียวกัน ฉันก็คือหลิวซาน นางก็คือฉัน การแสดงของฉันจบลงแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไอ้เจ้าระบบ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลย คุณยังไม่รู้สึกเหรอ ท่านโฮสต์คุณโดนต่อยหน้าอย่างแรงมากเลยนะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข24เล่นสองบทบาทได้สีสันมาก สลับไปมาระหว่างตัวละครได้อย่างอิสระในเวลาอันสั้น ยิ่งกว่านั้นความเย่อหยิ่งและความเยือกเย็นและความแค้นขององค์หญิงถูกแสดงออกมาอย่างเห็นเต็มตา น่าทึ่งมากๆครับ เฮ้ยตายสิ นักแสดงต๊อกแต่คนหนึ่งจะมีทักษะการแสดงที่ดีขนาดนี้ได้ยังไง ภารกิจล้มเหลวแล้วเหรอ ไม่นะ ยังมีเหลยเหล่าเขาเกลียดเซี่ยหรันมากไม่ใช่เหรอ แม้ผมว่าจะจู้จี้จุกจิกมาก แต่คุณเสี่ยครับ คุณพิสูจน์ตัวเองได้แล้วล่ะครับ แต่ว่าในกองถ่ายของผมไม่ได้มีกระแสเพื่อสร้างความนิยมใดๆนะครับ หวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมลำบากใจในความร่วมมือในอนาคตยังคงเกลียดเสี่ยหรันมาก ภารกิจล้มเหลว ฮะ เอาเอวเรียวบางกลับคืนมา ผุบ อ้าย เอ๊ะ ยังเป็นภาพลวงตาของฉันอยู่หรือเปล่า ก่อนหน้านี้เอวเธอดูไม่หนักขนาดนี้ใช่ไหม บริษัทสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์ เสี่ยรัน ในช่วงเวลาเนี้ยคุณได้สำนึกผิดบ้างไหม ฉันงดงานของเธอทั้งหมด และบทบาทที่ฉันกำหนดให้ไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ถูกมอบไปกับผู้อื่นแล้ว เสี่ยรัน เธอควรจะร้องไห้และขอร้องฉันแล้วสินะ ไม่ค่ะ ฉันรู้สึกสบายมาก อยากจะได้มีเวลาพักผ่อนดีๆแบบเนี้ย บางทีฉันควรจะขอบคุณประธานเฉียวก็ได้นะคะ ฮะ <coughs> ตอนนี้คุณจะมีความนิยมบ้างในบริษัทจึงใช้โอกาสนี้ตัดสินช่วยคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก นี่คืองานถัดไปที่คุณต้องถ่ายทำ ถ่ายนิตยสารสาวบอล บริษัทใช้ฉันถ่ายอันนี้เหรอคะ ฉันไม่ถ่ายค่ะ ปัง คุณไม่มีทางเลือกอื่น คุณเซ็นสัญญาแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของบริษัท มิฉะนั้นคุณต้องจ่ายค่าละเมิดสัญญา เมื่อก่อนน้องสาวฉันเคยถูกข่มเหงด้วยวิธีนี้แบบนี้เหรอ ถ้าไม่อยากตายจริงๆก็ได้ ยังมีวิธีหนึ่ง คืนนี้มีงานดินเนอร์ด้วย ถ้าคุณทำให้แขก VIP สัก 2-3 คนพอใจได้ บริษัทไม่เพียงแต่ยกเลิกแผนการถ่ายทำสาวบรอนเท่านั้นนะแต่ให้บทบาทใหม่แก่คุณเพียงแค่กินอาหารมื้อหนึ่งเอง ตกลงค่ะ แต่ว่านะ คุณจะให้ฉันไปงานดินเนอร์นี้จริงๆนะเหรอคะ คุณอย่าเสียใจทีหลังนะ แน่แน่แน่นอน ฉันไม่เสียใจทีหลัง คุณไปเตรียมตัวก่อนเถอะ เสี่ยรันเลือกที่จะไปดินเนอร์นี้จริงๆสินะ เธอรู้หรือไม่ว่าเธอเลือกเส้นทางสู่นรกแบบไหนกันนะ กองไม้ที่ประธานหลีจากไดมอนด์ครับต้องการ เดิมทียังไม่อยากให้เธอไปเร็วขนาดนี้หรอก แต่ใครให้เธอไม่เชื่อฟังเอง <laughs> ทำลายสินค้าที่ไม่เชื่อฟังดีกว่า ก๊อกก๊อก เสี่ยหรันมาได้ยังไง คุณคงไม่ได้ใจอ่อนกับเธอใช่ไหม เธอแย่งโฆษณาของฉันไป จะเป็นไปได้ยังไง เธอรังแกที่รักฉัน ฉันต้องช่วยระบายความโกรธที่รักของฉันเอง คืนนี้ฉันจะพาเธอไปที่ไดมอนด์คลับ เอ๊ะ เมื่อกี้ประธานเฉียวเรียกคุณ ไม่ได้ทำให้คุณลำบากใจใช่ไหม ไม่ค่ะ เขาต้องการพาฉันไปเข้าร่วมงานดินเนอร์ อะไรนะ ห้ามไปเด็ดขาดนะ แต่ฉันรับปากแล้วล่ะค่ะ คุณลืมสิ่งที่ฉันบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วเหรอ อย่าคิดว่ามันเป็นทางด่วนนะ นั่นเป็นเหวลึกที่ไม่มีทางที่จะฟื้นคืนได้ตลอดกาล หากรันรันไม่เคยไปก็ดีแล้ว หากไม่ไปงานดินเนอร์ประธานเฉียวจะฉันถ่ายถาวรนะคะ คุณไปทำผิดอะไรกับเขาหรือเปล่า เถียงกับเขาต่อต้านเขา ทำหมดแล้วยังมีอย่างอื่นอีกมากเลย เฮ้ย เมื่อก่อนผมเป็นคนอดทนเก่งขนาดนั้น ทำไมตอนนี้กลายเป็นคนหัวรั้นไปแล้วล่ะคะ ความอดทนของฉัน ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับมาเหรอคะ มีบางสิ่งบางอย่างไม่ดีจากเดิมอยู่แล้ว ฉันต้องการกำจัดมันให้ได้ คืนนี้เสี่ยหรันจะไปไดมอนด์คลับ คุณเฝ้าอยู่ที่นั่นและถ่ายภาพไปเยอะหน่อยนะ พรุ่งนี้จะต้องการดูข่าวของมัน คุณได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 100,000 ดาวมหาลัยยอมรับกติกาซ่อนเร้น ทีมนี้ไม่เลว ประธานหวัง นี่คือเสี่ยรันของเรา นี่เป็นครั้งแรกที่เราออกมาพบปะสังสรรค์นะครับ ครั้งแรกเหรอ ต้องเล่นให้สนุกนะ ฟุบ ปล่อยฉันนะ ประธานเฉียว คุณบอกว่ามันแค่กินข้าวเฉยๆไม่ใช่เหรอคะ ไร้เดียงสาจริงๆ ฟุบ เอ๊ะ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะออกไป หลังจากที่คุณเข้ามาแล้ว เพียงแค่คุณอยู่กับฉันยังเชื่อฟัง คุณต้องการอะไรก็ได้ทั้งนั้น ไม่ พวกคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้ โทรหาตำรวจเหรอ <laughs> ดูสิว่าตำรวจจะกล้าเข้ามายุ่งไหม